กรรมาธิการการพัฒนาการเมืองวุฒิสภาอ้างถึงผลการเลือกตั้งครั้งล่าสุด 14 พฤษภาคมปี 2566 แล้วชี้ว่าพรรคที่ได้รับคะแนนนิยมมากที่สุดได้คะแนนเสียงมากที่สุดก็คือพรรคที่ใช้ สื่อสังคมออนไลน์ในการหาเสียงมากที่สุดค่ะและต้องยอมรับค่ะว่าสื่อสังคมออนไลน์มีอิทธิพลทางการเมืองและสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนในทางการเมืองได้มากที่สุดด้วยแต่ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันมากที่สุดเช่นกันค่ะว่ามีทั้งข้อดีและข้อเสียที่ไม่อาจจะจำกัดควบคุมหรือใช้ หรือควบคุมได้ก็ยากที่สุดเช่นเดียวกันค่ะ และต้องบอกว่าในส่วนของกรรมาธิการยังให้เหตุผลแล้วก็เสนอให้มีกฎหมายและระเบียบว่าด้วยการควบคุมการใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์หรือการใช้สื่อสังคมออนไลน์ในการจัดการเลือกตั้งที่กำลังจะมีขึ้นแต่ต้องแยกส่วนออกมาเป็นการบังคับใช้เป็นการเฉพาะค่ะแยกทั้งวิธีการการหาเสียงและค่าใช้จ่ายแต่ก็ต้องยอมรับเช่นเดียวกันค่ะว่าต้องยกระดับการทำงานของกกต.เป็นองค์กรที่ทันสมัยหรือเรียกว่าเป็นกกต.ดิจิทัลแต่ก็ใช่แค่กกต.นะคะรัฐบาลและพรรคการเมืองก็ต้องตระหนักที่จะนำเทคโนโลยีมาเสริมและสนับสนุนระบบการทำงานต่างๆไปด้วยค่ะ
การเมืองต่างๆเนี่ยก็ต้องไปศึกษาดูว่า ในข้อมูลเหล่านี้ มันเกิดอะไรขึ้นในทางการเมืองที่พรรคการเมืองบางพรรคเนี่ยนะครับใช้ประโยชน์จาก สื่ออิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้บางพรรคไม่ได้ใช้ นะฮะแล้วสื่ออิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้ก็สร้างคะแนนเสียง นะฮะโดยกระบวนการ นะทาง หุ่นยนต์นะโดยกระบวนการทางเทคโนโลยีที่ไม่เป็นความจริง นะครับได้คะแนนนิยมเนี่ยนะครับมากมายจากอะไรจากกระบวนการวิธีการที่สร้าง คนนะฮะ จ้างคนมาแล้วก็กดข้อมูลนะเชียร์ไลค์ชอบ นะฮะแล้วเหมือนกับคะแนนเสียงเป็นที่นิยม นะประชาชนเห็นโดยรวมๆแล้วก็พรรคนี้เป็นที่นิยมก็เลยช่วยกันสนับสนุน นะพรรคนี้นะมีผู้นำรอนะพูดจาดีมีประเด็นดีนะก็ใช้ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเหล่านี้เผยแพร่ในขณะเดียวกันก็เอาข้อมูลเหล่านี้นะ ที่ไม่เป็นความจริงนะแล้วก็ใช้วิธีการเดียวกันเผยแพร่ออกไปเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับรายงานฉบับนี้นะประธานครับ เป็นรายงานที่ทันยุคทันสมัย แต่หลายพรรคหลายนักการเมืองหลายคนจำนวนมากไม่ให้ความสำคัญนะ จะไปสำคัญอีกทีตอนเลือกตั้ง
กรรมาธิการการพัฒนาการเมืองวุฒิสภาพิจารณาศึกษาผ่านการเลือกตั้งในต่างประเทศแล้วก็การเลือกตั้งครั้งล่าสุดของเรานี่แหละค่ะปี 2566 พบว่ามีการใช้กระบวนการ I.O. และ AI เพื่อประโยชน์ในการเอาชนะในการเลือกตั้งโดยใช้ทำลายฝ่ายตรงข้ามสังคมบ้านเมืองและสร้างเหตุการณ์ที่ไม่ถูกต้องขึ้นมีทั้งในแผนของการหาเสียงมีทั้งในแผนของการซื้อเสียงและกลั่นแกล้งมีครบค่ะและนอกจากระเบียบและกฎหมายที่จะมารองรับแล้วยังจำเป็นต้องควบคุมและสร้างวัฒนธรรมและจริยธรรมทางการเมืองที่ดีไม่บิดเบือนโจมตีสร้างความเกลียดชังและจาบจ้วงสถาบันในการหาเสียงเลือกตั้งค่ะ
ตัวพรรคการเมืองนั้นเนี่ยผมคิดว่าอันดับแรกเลยเนี่ยต้องเรียกร้องแล้วก็กำกับดูแล เราคอยจับตาด้วยนะครับพรรคการเมืองเนี่ยต้องไม่เฟก ต้องไม่ใช้ข้อมูลที่เป็น ข้อมูลเท็จนะครับแล้วก็ต้องไม่ hate speech ต้องไม่ใช้ ถ้อยคำต่างๆที่จะ บูลลี่หรือว่าสร้างความเกลียดชังหรือว่าลด ด้อยค่าของพรรคการเมืองฝ่ายตรงข้ามแบบนี้นะครับตรงนี้มันไม่เป็นสุภาพบุรุษไม่เป็นสุภาพชนไม่เป็นสุภาพสตรีนะครับ พรรคการเมืองต้องมีเรื่องของความเข้มงวดในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม
รายงานสรุปของคณะกรรมาธิการชุดนี้ชื่อเต็มๆก็คือเรื่องของการพัฒนาการเมืองและการสร้างพลเมืองในยุคดิจิทัลอ้างถึงผลการเลือกตั้งทั้งในประเทศและต่างประเทศรวมไปถึงกฎหมายที่เกี่ยวข้องแหล่งข้อมูลต่างๆการสัมภาษณ์ผู้ทรงคุณวุฒิการทำสำรวจความคิดเห็นจากประชาชนและสืบข้อมูลจากพรรคการเมืองค่ะยังพบว่าโซเชียลมีเดียในการเลือกตั้งสามารถเพิ่มการระดมทุนได้ใช้เป็นแคมเปญโปรโมทของนักการเมืองได้และแม้จะตรวจสอบได้แต่ก็ไม่สามารถควบคุมได้ทั้งหมดทั้งแพลตฟอร์มและเนื้อหาและจากการสำรวจพฤติกรรมการใช้สื่อสังคมออนไลน์ยังพบว่า Facebook 65% รองลงมาคือ LINE ค่ะอยู่ที่24%รวมไปถึง YouTube และ Instagram ที่ใช้ในทางการเมืองแต่การติดตามข่าวสารทางการเมืองยังพบว่าส่วนใหญ่ติดตามจากสื่อหลัก
รวจของพรรคการเมืองนะคะและที่เชิญมาให้ข้อมูลกับอนุกรรม
ฟังความคิดเห็นจากนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญเฉพาะเรื่องและรับฟังจากพรรคการเมืองที่สื่อสารผ่านสื่อสังคมออนไลน์ทั้ง Facebook Twitter TikTok
ในเรื่องของการใช้สื่อสังคมออนไลน์และการที่เราไปสำรวจ
ล่าสุดนี้อันดับต้นๆที่มีผู้ติดตามมากที่สุดคือพรรคก้าวไกลเพื่อไทยประชาธิปัตย์และพลังประชารัฐค่ะสำหรับปัญหาและอุปสรรคที่กรรมาธิการชุดนี้สรุปเอาไว้ของสื่อสังคมออนไลน์คือการเป็นเจ้าของในต่างประเทศที่ประสานงานไม่ได้การขาดความรู้ความเข้าใจรวมถึงความชำนาญและความเท่าทัน ความพร้อมของแต่ละพรรคการเมืองประสิทธิภาพของหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยเฉพาะกกต.ค่ะข้อจำกัดของกฎหมายบุคลากรที่ไม่เท่าทันต่อสถานการณ์และจากการอภิปรายของสวในภาพรวมเมื่อวานนี้ต้องบอกว่ามีข้อสังเกตเพิ่มเติมค่ะว่าการใช้สื่อสังคมออนไลน์อย่างที่เคยปรากฏในการเลือกตั้งปี 2566 กำลังจะปรากฏขึ้นในอีก 1-2 เดือนข้างหน้านี้ผ่านการเลือกสวทั้งกระบวนการตัดต่อภาพคลิปและเสียงทำลายความน่าเชื่อถือของคู่แข่งหรือฝ่ายตรงข้ามก็เชื่อว่าจะมีให้เห็นค่ะแล้วก็เห็นควรว่ากกต.ควรจะมีระเบียบหรือกฎหมายรองรับเพื่อจัดการปัญหาที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยค่ะ
วันนี้เนี่ย ทุกคน ใช้ สื่อโซเชียล ผู้สมัครสวทุกท่านผมก็เชื่อว่าใช้สื่อโซเชียล แล้วการสมัครสวหรือว่าสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยนะครับ หาเสียงไม่ได้ครับท่านประธานครับ ตามที่ผมสมัครมาเนี่ยผมเป็นรุ่นทดลองครับ50คนจากต่างจังหวัด จากอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยนะครับ ไปสมัคร แล้วก็เขียนแค่5บรรทัด1 2 3 4 5หาเสียงไม่ได้ครับ เลือกกันเอง ในกลุ่มเดียวกันเอง ตามบทเฉพาะการ แต่ครั้งหน้าที่จะถึงนี้ตามรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยนะครับซึ่งเป็นการเลือกครั้งแรก เลือกกันเองในครั้งที่1แล้วก็เลือกไขว้ ทั้งในระดับอำเภอและในระดับจังหวัดและก็ระดับประเทศ ในเมื่อ สมัครหาเสียงไม่ได้ จะทำยังไง อย่างที่ท่านอนุกรรมาธิการท่านประธานอนุท่านได้รายงานแล้วว่า ทุกคน ใช้สื่อ กำหนดหาเสียงไว้30วันรุ่งขึ้น จะหาเสียงไม่ได้แล้ว แต่ก็ยังติด แอทแทกอยู่
ทีนี้นับจากวันนี้สวชุดนี้ก็กำลังจะหมดวาระแล้วนะคะ 10 พฤษภาคมเป็นต้นไปค่ะก็จะถึงห้วงเวลาของการเลือกสวชุดใหม่ 200 คนตามกฎหมายและรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้บทสะท้อนปัญหาเรื่องของสื่อสังคมออนไลน์อาจจะฉายภาพชัดขึ้นกับการเลือกสวที่กำลังจะมีขึ้นก็เป็นไปได้ค่ะเว้นแต่ว่ากกต.จะเร่งออกระเบียบและจัดการกับการใช้สื่อสังคมออนไลน์ตามคำแนะนำของวุฒิสภาชุดนี้ล่ะค่ะเพื่อที่จะเท่าทันกับปัจจุบันทันด่วนนี้และน่าจะลดความได้เปรียบเสียเปรียบทางการเมืองลงได้บ้างแต่สวชุดนี้ห้ามลงสมัครรับเลือกตั้งนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ